Set, go, take off.
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ผมคนเดิม MYRK CH นะแล้ววันนี้ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปไปถึง 2-3-4 วันเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่แล้วทุกคนรู้เลยปะมันเกิดอะไรขึ้นหรือปะ ไฟแม่งดับ
Schnellstart! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Wir spielen!
คือไฟผมแม่งดับเว้ยแล้วแม่งกูจะอัดคลิปไปใช่ไหมแม่งก็ดับคือมาดับตอนฝนแม่งตกเว้ยแล้วผมก็แบบอะไรของมันวะก็วันนี้ก็เลยมาเล่น ro ghoul มั่งครับคือเล่นแต่อะไรโบคุโนะมาฮิโร่คาเดเมียนะแบบพี่ครับพี่รีวิวไว้ที่หน่อยสิครับพี่ นะก็มีคนทักมารีวิวนู่นรีวิวนี่นะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับนะที่ให้ผมรีวิวนะ แต่ว่า นะก็ขอเล่น ro ghoul เป็นแบบว่าขัดๆไปก่อนนะ ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดอะครับไอ ro ghoul ตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวที่ผมฆ่าเนี่ย คือมันเป็นสีดำครับทุกคนมันใช้ปีกโทกะแล้วเป็นสีเขาเรียกอะไรนะดำดำม่วง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเข้าเรื่องเลยว่าผมจะมาสุ่มสีแล้วแม่งเจอไอเนี่ยไอ ro ghoul ตรงเนี้ยมันอวดสีดำไปแล้ว <laughs> นะซึ่งวันนี้ก็งบประมาณไม่เท่าไหร่ครับผม100 กว่า Robux นะซึ่งมาแบบให้หายคิดถึงเฉยๆนะ ro ghoul นะก็อาการอัปเดตมามันก็มีแค่อัปเดตแค่ว่าตัวละครจะ bug นะหรืออะไรนะแก้ bug อะไรพวกนี้ ฟึบสีแรกครับ นี่มันแดงน้ำเงินใช่ปะ โอเคแดงน้ำเงิน น้องเขาบอกว่าเอาสีอะไรก็ได้ครับพี่ <laughs> นะแต่ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะเอาสีดำนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่สีดำเงียบไม้ตกใจสินะ กับเด็กใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ro ghoul นะก็รอ โอเคมาสีต่อไป <laughs> มึงวนกลับมาสีเดิม <laughs> What the fuck คุณจำสีแรกเราได้ไหมสีแรกของผมเป็นสีขาวเขียวนะแล้วมันวนกลับมาสีเดิมนะโอ้โหสีม่วงโอ้โห สุดยอดเลย มา เอามาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะกะว่าจะอัดคลิปกันยาวๆครับผมทุกคน โอ้แดงฟ้าว่ะ มันไม่เชิงว่าแดงฟ้ามันเดิน <laughs> มันเชิงว่าชมพูหน่อยชมพูหน่อยๆนะอมชมพู โอเคมาเราใกล้จะหมดแล้วครับผมงบ Robux เราเดี๋ยวผมขอเดินออกมานะสีเขียว what
Smoke weed every day.
what คือเขียวทั้งแถบเลยเดี๋ยวผมขอลอง ใหม่ครับลองใหม่ มาแล้วมาแล้ว ฟึบจังหวะนี้เฮ้ยเอาว่ะแม่งแต่แม่งเป็นสีเขียว อ่ะโอเคเรามาถึงครั้งสุดท้ายแล้ว คือครั้งนี้เราจะ รีบๆเปิดแล้วรีบๆไปนะวันนี้คลิปสั้นๆ หรือเปล่าผมอาจจะ ตัดเป็นช่วงแบบทำทดสอบสังคมนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะเป็นสุ่มสีแล้วทดสอบสังคม จังหวะนี้โอ้โห <laughs> หมดละ <laughs> หมดแล้วโทษที โอ้โหแม่ขาวล้วนเลย คือในความเกลือก็อยู่ในความเกลืออยู่ดีนะวันนี้น้องเขาให้ลบงบมาแค่133นะก็ Robux หมด <laughs> Robux หมดยังครับหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วก็โอเคครับผมนะก็วันนี้มาสุ่มสีให้เห็นความเกลือแค่นี้แล้วกันนะก็คือขาวๆ2สีเลย what the fuck นะก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปทดสอบสังคมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนแล้วผมก็ได้เจอเซิร์ฟดีๆแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าการฆ่าคนมันน่าจะน้อยลงหรือเปล่านะ อ้าวมันแก้บั๊กกันเหรอปกติ ตัวคนมันจะจมดินนะตอนนี้เขาน่าจะแก้บั๊กแล้วก็มีคน follow ผมอยู่1คนนะเขาชื่อธนกร49นะเขาได้ follow ผมไว้หวังว่าเขาจะไม่รู้ ว่านี่คือผม นะ <laughs> หวังว่าเขาจะไม่รู้ว่านี่คือผม โอเคผมขอเดินเล่นหน่อยนะเอ้ยหวังว่าเขาจะไม่ตีนะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยตีพวก แรง S หรือพวกคนโหดเท่าไหร่นะแล้วทำไมแต่งตัวเหมือนกันเปรียบเลยใช้อาวุธเดียวกันแล้วมันก็ตีกันนะ พยายามจะหลบหลังผมออกก่อนผมออกก่อน กูไม่เกี่ยวนะจ๊ะ นะผมไม่เกี่ยว นะผมไม่เกี่ยวนะเดี๋ยว โอเค ยืนอยู่งั้นอ่ะ นั่นแหละ ไม่เอาไม่เอาผมจะทดสอบสักคนผมจะไม่ฆ่าเขาเราจะไม่เกี่ยง นะ เราจะนิ่งๆไว้ใช่นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ แล้วตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ทุกคนเห็นไหมเมื่อผมเห็นตัวอะไรมันตีกันอยู่อะ <laughs> นะผมคิดว่าการฆ่ากันจะน้อยลงนะแต่มันก็เหมือนเดิมครับผมเกมนี้สร้างมาเพื่อให้ PVP กันก็ยังคงเหมือนเดิมยังคงคอนเซปต์เดิมนะ คือเนี่ย ลองตีพี่ดิน้องเดี๋ยวน้องจะรู้เลยว่าความตายเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องลองตีพี่สักทีแล้วน้องจะรู้ นะ อะไรของมันวะ เขาต้องการจะเล่นอะไร <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวสักทีไหมสักทีสักทีแล้วน้องจะรู้ สะกิดมาสะกิดกลับครับเราไม่โกงกันนะ <laughs> น้องเขา follow ผมอยู่ แต่น้องเขาน่าจะไม่รู้ว่าผมคือใครนะ 555 RIP ไปขำไปขำ <laughs> แหมบังอาจมาไปยุ่งกับผมนะ คือผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ มาตีนะ คือจะบอกว่าบังเอิญก็ไม่ได้ เพราะว่า skill เนี้ยมันกดคลิกใช่ปะล่ะ ไอ้ skill XA อ่ะ มันจะคลิก ซึ่งมันมาตีผมพอดีเป๊ะเลยนะ <laughs> จะว่าเรื่องบังเอิญก็ไม่ได้ <laughs> ก็ดูกันนะ ว่าเขาจะมีใครมาตีกันอีกไหม ผมคิดว่าจะไม่มีใครกันตีกันแล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่ศพมัน bug ลงดินแล้วมันกินไม่ได้ มันตีกันน้อยลง เพราะว่ามันเอา RC ไม่ได้ ส่วนใหญ่คนที่ฆ่ากัน เขาฆ่ากันเพราะว่าเอา RC ส่วนใหญ่นะ เมื่อก่อนผมก็เป็นนะ ตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าทางเดียวที่จะทำให้ได้ RC เยอะๆ ก็คือวิธีการฆ่าคนอื่นนะ ซึ่ง
ว่าจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 
I'm gay.
ไอชิบหาย high rank แม่งไล่ผม แม่ไล่แต่กูไอ high rank แม่ หวังว่า <laughs> เดี๋ยว FC ผมเข้าไปละคนหนึ่งแล้วก็คนหนึ่ง follow ออกไปละนะ น้องธนกรนะ ผมฆ่าน้องไปด้วย เพราะว่าน้องเขาตีผมเฉยเลย ฮะ ฉันคือปลาหยุด เฮ้ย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 ชื่อ ไม่เอาไม่เอา เนม <laughs> เนม what the แล้วดูชื่อน้องเขาดิ <laughs> ฉันคือปลาสต็อปนะ แปลเป็นไทยก็คือฉันคือปลาหยุดนะ ปลาหยุดนะ พูดชื่อเต็มไม่ได้นะ คือถ้าพูดชื่อเต็มเดี๋ยวกกต.เขาจะมาเอาผมนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวตำรวจมานะ ตำรวจทหารอะไรเนี่ย โอ้โห หน่วยรบ รถถังมาหมดอะ ผมขี้เกียจให้คุณชัชชาติไปโจมตีนะ คุณชัชชาตินี่เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในการเมืองแล้วนะ ในนักการเมืองแล้ว ทุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ย <laughs> แค่มองหน้ากันจะฆ่ากันแล้วอะ เมื่อกี้เห็นปะเนี่ย โอ้โห กำลังคุยเรื่องชัชชาติอยู่เลย <laughs> คุณชัชชาติอยู่เลยนะ โอ้โห แล้วน้องเขาเข้ามาเซิร์ฟเดิมเลย น้องรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามันกำลังจะโดนพี่ฆ่าอีกรอบหนึ่ง โอ้โห นิชิกิ โอ้โห แล้วดูชื่อมันดิ เนี่ย ผมเห็นไอ้ตัวละครนี่มันแจกฟรีอะทุกคน ผมไม่ได้เข้า Roblox มา 2-3 วันแล้วแหละ เพราะว่าผมอัดคลิปทีไรไฟแม่งต้องดับ แม่งต้องขอบนนะ คืออัดคลิปทีไรไฟดับ ไฟดับ ไอ้หายเอ้ย <laughs> ก็โอเคครับ วันนี้เราก็มาทดสอบสังคมเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีคลิปสุ่มสีกับคลิป อะไรเขาเรียกอะไรนะ สุ่มสีกับทดสอบสังคมเพียงแค่นี้แล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ก็มาให้ทุกคนหายคิดถึงเพียงแค่นี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย โยโย่อินซัก อินซักเป็ด กูทำอะไรกูวะเนี่ย ก่อนจบคลิปก็เอาสักหน่อยแล้วกันนะ ฟัดโลดดา ไม่โดนอีก ฟักมันไม่โดน ฟัดโลดา มึงตายก่อนจบคลิปเอาสักหน่อยพวกมึงตายปัก พวกเอ็งตาย แล้วไปโดนใครเขาเนี่ย นี่แน่ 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 ก็โอเคโหนี่มาเกียร์แค่นี้แล้วกันก็พอทดสอบสังคมนะก็โอเคผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะทุกคนบ๊ายบาย